วันนี้เราจะมา ทำ ค้างต้นไม้ ถั่วกับแตงกวา โดย ไม่ใช้เงินสักบาทเดียวเลยนะครับเราจะ ใช้วัสดุจากธรรมชาติ นำมาทำค้าง ตอนนี้เราก็เดินมาตรงข้างถนนนะครับที่มี ค้างถั่วที่เราต้องการนะครับก็คือ ต้นกระถินริมถนน ของฟรีครับเดี๋ยวเราจะมา ตัด เพื่อนำไปทำ ค้างถั่วหรือค้างแตงของเรานะครับ ปกติแล้วค้างจะใช้ พวกไม้ไผ่หรือ เชือกขึงทำเป็นค้างนะครับซึ่งถ้าใครไม่ได้ปลูกไม้ไผ่หรือไม่มีเชือกของตัวเองก็ต้องมีต้นทุนในการซื้อนะครับ วันนี้เราจะไม่ใช้เงินสักบาทเลย เราจะใช้วัสดุจากธรรมชาติ หาได้ตาม ข้างทางนี่นะครับของฟรี สำหรับ ไม้กระถิน ที่เราตัดเราก็เลือกต้นที่ พอเหมาะนะครับไม่ใหญ่แล้วก็ไม่เล็กจนเกินไปไม่งั้นเวลาทำค้างต้นไม้แล้วอ่ะเขาก็จะหักหรือผุได้ง่ายนะครับ ใหญ่ไปนี่เราก็จะ เวลาทำค้างมันจะทำยากแล้วก็มันค่อนข้างจะหนักครับ สำหรับไม้กระถินนี้ก็มีประโยชน์มากนะครับ จะว่าไปแล้ว ขึ้นเองตามธรรมชาติ ถ้าใครมี ที่ดิน ว่างๆไม่ได้ทำอะไรเนี่ย ปล่อยให้ต้นกระถินขึ้นเนี่ย ก็มีประโยชน์นะครับเผาถ่านก็ได้ นำไม้มา ทำค้างถั่วหรือ ค้างต้นไม้ นำไปใช้ใน การเกษตรอะได้ครับทำรั้วทำอะไรต่างๆ โตเร็ว ใบก็กินได้ฝักก็กินได้ครับ ยอดมันก็ ทานได้ กินกับ ตำบะคุง กับ หอยนางรมใช่ไหมครับครัวประไพ ใช้แรงงานผู้หญิงมากเกินไปครับวันนี้เดี๋ยวเราจะทำเอง อันนี้เขาเรียกว่าลิกิ่งเล็กๆออกทิ้งนะครับ เฮ้ยไปไหนวะเนี่ย
<laughs> มาแล้ว <laughs> ใช้แรงงาน
วิธีทำค้างถั่วนะครับบางท่านอาจ ที่ทำเกษตรอยู่จะรู้ดีอยู่แล้วนะครับว่าทำยังไง อันนี้ผมก็จะแชร์วิธีของผมหรือให้สำหรับคนที่ไม่เคยทำและเพิ่งเริ่มทำเกษตรนะครับ วิธีทำอันดับแรกเลยเมื่อเราหาไม้ ที่จะทำค้างได้แล้วก็มาขุดหลุมครับ ฝัง หลัก เอาไว้ก่อนนะครับ แล้วแต่นะครับว่า แถวของ ผักที่เราปลูกเนี่ยไม่ว่าจะเป็นถั่วหรือแตงหรืออื่นๆเนี่ยจะยาวแค่ไหนเราก็ฝังหลักเป็นระยะระยะอันนี้ ถั่ว แปลงนี้ยาวประมาณ2 เมตรได้นะครับก็คือฝังแค่3 เสาก็พอได้แล้วครับ เสาค้างถั่ว เสาที่1ขุดให้ ค่อนข้างที่จะลึกนิดนึงครับไม่ฉะนั้นเวลาลมหรือฝนมาเขาก็จะโยกแล้วก็ โค่นได้ หลุมเสาที่3อันนี้ค้างถั่วของเราก็วางไม้ เป็นระยะระยะไว้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับต่อไปเดี๋ยวเราจะมา เอาเชือกมาผูก ไม้เข้าด้วยกันนะครับเพื่อไม่ให้มันหลุดออกจากกัน เชือกเราก็ไม่ต้องไปหาที่ไหนครับใช้กาบกล้วยหรือก้านกล้วย นำมามัดครับ ไม่ต้องเสียตังค์ของเรามีอยู่แล้วภายในสวน มัดเพื่อไม่ให้เขาโค่นเวลา มีลมมีฝนนะครับ สำหรับวิธีเลือกตัดไม้นะครับ จะประกอบด้วยกัน3ส่วนหลักๆก็คือส่วนที่เป็นเสาค้างก็คือจะเลือก ที่มีขนาดใหญ่นิดนึงแล้วก็ส่วนด้านปลายเนี่ยควรที่จะเป็นง่ามครับเพื่อจะได้วางไม้ ที่เป็นแกนกลางเนี่ย ท่อนนี้ นะครับตามที่ผมชี้เนี่ยได้ง่ายๆครับ ส่วนที่2ก็คือเป็นส่วนที่เป็นแกนกลางเนี่ยเลือกที่ขนาดเล็กลงมาหน่อยแล้วก็ให้มันมีขนาด ความยาว เท่าไหร่ยิ่งดีนะครับเพราะว่าเราจะได้ไม่ต้องต่อ สำหรับส่วนที่3ก็ เลือกไม้ที่มีขนาดเล็กลงมานิดนึงนะครับคือส่วนที่ให้ต้นไม้เขาเลื้อยขึ้นไปนะครับคือส่วนเนี้ยที่มือผมจับเนี่ยครับ ด้านปลายที่มันจะมีกิ่งก้านอะไรแขนงออก มาเนี่ยก็ไม่ต้องริไม่ต้องตัดออกก็ได้นะครับเพื่อที่จะให้เขาต้นไม้เขาเลื้อยได้ง่ายๆ อันนี้เป็นเทคนิคเล็กๆน้อยๆนะครับ ขั้นตอนสุดท้ายนะครับ เมื่อละค้างถั่วเสร็จแล้วก็ต้องจับเถาของ พืชที่เราปลูก ขึ้นค้างนะครับ สำหรับวันนี้ ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ ต่อเพื่อนๆไม่มากก็น้อยนะครับ ถ้ามีข้อผิดพลาดประการใดก็ขออภัยไว้ด้วย เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ